ที่มาในที่นี่
สบายดีพี่น้องสวัสดี
จงรวยรวยรวยเออเปิดป้ระตูเล่าเพิ่นว่าเอาเงินคำไหลเข้าเทเข้าเออ
เอฟ ซี สาวสนีทุกทุกท่านกันแล้วกันเด อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศมื้อนี้เป็น
อ่าภูมิใดที่บ่ดีให้ออกไปภูมิใดเป็นเงินเป็นคำให้เข้ามาเด้อบ่นี้เด้
บุญ เดือนสามออกใหม่สามค่ำพี่น้อง บุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำ
อเพิ่นว่านั่น
สาวสำนีก็ได้มาสังสรรค์อยู่ที่หลักยี่สิบแปดทางเส้นทางไปทางสะหวันนะเขต
ถูกใจจะได้เป็นหมอก่อน
แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง หลักยี่สิบแปดอยู่ริมทางพี่น้อง แล้วมื้อนี้พิเศษพิเศษแน่มื้อนี้มี
เออ
อาจารย์บุญยูลูกแม่
เจ้าอันนี้อาหารบุฟเฟ่ต์บ่
กอบทองชาแนล
เจ้าเพิ่นเด้ออาหารบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้องเด้อ เจ้า มักตัวไหนก็เอาโลดพี่น้อง สิว่าอาหารนี้ให้ก่อนก็แล้วกันอุ่นเครื่องซะก่อน น้ำหักเข้ายอดทอง บัดนี
เพิ่น้มากับหลานชาย
สิทิ้งลงหอ ผีสิงสมองของเจ้าสงอ น้องลืมสังพัน ข้าวเฮาหากันใหม่ๆความดีที่น้องสร้างว่า เอางานหาสิสู้บ่เศร้า งานหาสิสู้บ่เศร้าเยี่ยมแก้มเจ้าสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่น้ำแล้วบันละยายเป็นผัวบ่อยผัวนอกใจ
เมื่อเขาต้องเสือความลูกความเมียยันมันเสียน้ำมนต์สีเมื่อวันนี้โอกาสมีวันหน้าสิมาหาน้องไม่จะเสียใจน้องนาสิมาแท้แน่นอน
อันนี้จะเป็นลูกสาวบอนะคะพี่น้อง อาจารย์บุญยูลูกแม่ของนี่เลย
ต้องจนจำใจจากลาหักผู้สาวเท่าฟ้าหักแม่เท่าแผ่นดินหักเมียไอ้ก็หักบ่สิ้นหากน้องอยู่พินเท่ากับลูกกับเมียหากน้องอยู่พินเท่ากับลูกกับเมีย
อันนี้จะเป็นอาจารย์บุญยูจ้าพี่น้อง ค่ะ
อายสีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อ
ขึ้นบ่ลง
อายสีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อคืนนี้อายต้องผ่านเพื่อละเมอถึงดอกแน่นอนบ่อยากจากจอนแม่งามงอนดอกนะต้องจำใจจากลาเพราะภรรยามานำสุดแสนละคำย้อนเมียมานำน้องเออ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 
กับหลานชาย
จนยืนซ้ายเมียเสนอมาสี่มือใส่ตกกระใจเมียน้ำพอทานพอทาน
สะเพาะเบารวมกะ
นี่พี่น้องโอ โอ้ยซ้ำสิม่วนมานี่พี่น้องเอ้ย
ของสปปลาววัสันสานอกเป็นที่รู้จักกันดี
นักร้อง
ในนามเจ้าของ
เสียง
เสียงลำเศร้าสองแรงสอง
สสองแรงสอง
และก็ไม่ล่าสุดพี่น้องจิงเกิลไม่ไม่ไม่เยี่ยมอีหลีเนาะกับผลงานเพลง
ขึ้นบ่ลงบ่ จังมายังขึ้นบ่ลง
ขึ้นบนลงว่าสันโอ้บ่ธรรมดา
ขึ้นบ่ลงคะแนนไปยังอู้กับเขาไปเบิ่งพี่น้องขึ้นบ่ลง
<laughs> สื่อเพลงแต่ละเพลงก็ได้เนาะ วันนี้เพิ่นก็ได้นำเอาอ่าความมวลความซื่นเนาะความสุขสันต์สาทางการเสียงเพลงเสียงลำมาฝากมาตอนพี่น้องทางอ่ากับไฟ
ม่วนเป็นม่วนเลยมื้อนี้
อ่าบ้านหัวดำเนาะพิเศษกับแมนทั้งอ่าครอบครัว
อ่านแขก แขกก็หลายๆ
อ่าของปาโตเฮาเนาะอ่าพร้อมด้วยทั้งอ่าเจใบตาลในงานไขประตูเล่าเนาะพี่น้องเนาะบุญเดือนสามออกใหม่สามคำอ่าเป็นมือเหลืองามย่ำดีเนาะมือดีวันสอบมือประกอบวันงามอ่าคือทางอีพออ่าหมอพรเนาะเพิ่นได้อ่าให้พรไปแล้วว่าสันสาเนาะเพิ่นกับบริมาผู้เดียวมื้อนี้ก็เอารุ่นสืบทอดมานำหลานไส้คิงคิงเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นลูกไส้เพิ่นไดเป็นหลานพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นลูกของอ้ายเขาสามัคคีขาบสวยๆ
เจใบตา ล จ้า อย่างแล้วคลิปไปเอาอันหมูบิน เฮ้ยบ่แม่นงัวผู้
อ่าด้วยความอร่อยอร่อยด้วยความแซ่บความนัว
นี่ๆเห็นบ่ผู้ผู้ผู้ ไปแล้วสองเถิกนี่ไปไปไป
เนาะได้อิ่มหนำสำราญเบิกบานใจ
เออก็จะใส่จานไว้แล้ว
เกือบว่าทั่วแผงลาเนาะอีพอเจ้าภาพเนาะเจ้า
พี่น้องใส่แรงงานเด็ก
บัดนี้ ก็ ถือว่าเข้าสู่วาระแห่งความมวลความซื่นอย่างเป็นทางการ
บ่าวเตี้ย โคศกขาวพรนะจ๊ะ
เนาะ หลังจากที่พี่น้องเฮาได้ อิ่มหนำสำราญกับผ้าเขาสามัคคีขาบเศร้าขาบสวยเมื่อนี้จังสั้น ขออนุญาตตั้งหน้าทางอีพ่อเจ้าภาพเพิ่นว่ามอบหมายสายสิญจน์
สาวสุปนีสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบุฟเฟ่
ให้ ลูกไส้หรือว่าน้องไส้โคศกเขตนาทีต่างอีพ่อเด้อว่าสันเนาะกะบอกเป็นหยัง เนาะจังสันอีกเทื่อนึง ข้าพเจ้ากะขออนุญาตตั้งหน้าให้ทาง
ทั้งพื้นนี่สิปูพรมผ้าสีเขียวบ่
ครอบครัว ทานวันดี พิมพ์มาสอนหรือว่าในนามปาโต
อันนี้จะเป็นโซน
พร้อมด้วยครอบครัวก็คือทั้งทานนั่งใบตาลพิมพ์มาสอน
ซอยจุค่ะพี่น้องซอยจุบุฟเฟ่นะจ๊ะ
พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ที่เดินทาง
บ้าน
มาจากต่างประเทศโดยเฉพาะกระแมนทาง
เฮ้ย
ท่านสวน
บุฟเฟ่บ่นี่ เอาเองนะจ๊ะพี่น้อง
พิมพ์มาสอน เอื้อยวันพิมพ์มาสอน
โซนนี้เป็นโซนเนื้อนะจ๊ะ
เอื้อย ทึมบ่จันคือซีเมนเนาะ เนาะอีพ่อเนาะ
ไอ้ผู้บ่าวเนี่ยเด้อ
โดยโดยเอื้อยทึมพิมพ์มาสอนเอื้อยล้าน
<laughs> ผู้บ่าวสิมาเอาอ่อนซอยจุพี่น้อง
พิมพ์มาสอน และการย่าเอื้อยทำพิมพ์มาสอนพร้อมด้วยครอบครัว
ร้านอาจารย์บุญยู บ่าวกอบทอง โอ้
ที่เดินทางมาจาก
น้ำลายเหี่ยอะไรเพิ่นท่อกอบทอง
ยูเอสเอ เมื่อนี้ถือว่าครอบครัว พิมพ์มาสอนของพวกข้าพเจ้า ก็ได้จัดงาน
เสียดายแต่ตอนแรกเขาไปไปนำกันนะโว้ยโอ้ย
เอิ้นว่าเป็นงานบุญ ไขประตูเล่า
มีงานเบิดได้นี่สุเพิ่นมาแรงก็ไป
เนาะซึ่งเป็นที่
อาจารย์บุญยูก็ขามไทย
ของพี่น้องเผ่าผู้ไทยเดือนสามออกใหม่สามคำของทุกๆปี
ขามไทยบ่มื้อแลง ไปไทยบ่มื้อแลง
ได้หมุนเวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งดังนั้น
เอาเราคือว่าไปไทยซะ ฮะนะ
เมื่อนี้ครอบครัว
ถามเราเราว่าไปไทยได้หมดละมื้อนี้น่ะไปไทยได้ขามไทยได้
เทียบประสอนของพวกข้าพเจ้า จึงได้เหตุพิธีตามฮีตตามข้องเนาะเกิดมาเป็นการสืบพ่อยาว่าห้อยปูอาเหตุบ่ให้มองข้องบ่ให้เสื่อมอาสืบสาน
ไปไทยเราเว้านั่น
ต่อต่อกันไปเส้นลูกเส้นหลาน
เออก็ดีแหละ
เนาะพิธี
มีผู้พาไปดังนำเรา
ทางศาสนา พิธีบายสีสู่ขวัญก็ถือว่าเป็นอันว่าจบสิ้นเป็นที่เหี่ยห้อยในภาคเศร้าเมื่อนี้
ยังบ่ทันได้เอิ้นแต่
เนาะดังนั้น ก็ถือว่า
ไปไหมเอาไปเอาไหมสั่นเราบ่ได้กินได้
ครอบครัวของพวกข้าพเจ้าก็ได้เฮียนเซิน เรื่อยครูสุวรรณเด้อบรรดาท่านบรรดาแขกสู่คนสู่ทานวาสันเนาะและหลังจากนี้ บรรดาทาน รับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยเนาะครอบครัวของพวกข้าพเจ้า
ก็ก็ได้สิฮู้เนาะ
ก็มีเครื่องดื่ม
เบิ่งถ่ายรูป
อาหารหวานข้าวเนาะ บอกว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำหวานหรือจะเป็นน้ำเบียร์ก็แล้วแต่อาชญาศัยของประธานเนาะจงได้ห่วม
มาถ่าซอยจุ หมักแห้งซอยจุ
ดื่มห่วมสังสรรค์และกะห่วม
เบิ่ง
ม่วนซื่น
เขาบ่ได้สิบ่ได้สิฮอดลำวงแล้วแหละ
เนาะครับ ลำวงสามัคคี
ไปแม่เตรียมเงินมันสิสวยแหละ
กับครอบครัวของพวกข้าพเจ้า
นี่คือเจ้าภาพจ้าพี่น้องโอ้ยถ่ายรูปน้ำก่อนงามเด้
จนกว่า สมควรแก่เวลา และหลังจากนั้นบรรดาทาน เดินทาง กลับบ้านกลับซองผู้ลำเนาของทานก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยถึงจุดที่หมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพด้วยเธอ
แคบไว้ เจ้าภาพงามงาม ปาดโถโคสุกก็ได้
ขอ ยกจอกพี่น้องเข้าแสดงความยินดีปีดาและกาเสลิมฉลอง
ได้แล้วเดียวนี่เอ้ย
คูณคำคูณมื่อนี้ ตอนนี้ให้แท่งสร้างภาพเพิ่นบันทึกภาพงานบรรดาแก่เนาะม้วนซื่นกันหน่อยเอาเซินสลา
เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้เมื่อแล้วไอ้ขายโศกเรา
อันนี้จะเป็นปิ้ง <laughs> แบบว่าบุฟเฟ่ต์นะพี่น้อง
โอ้ แฟนเมืองเก่า ไปกา
ว้าวและเชฟดัง
นักธุรกิจที่เดินทางมาจากบ้านผาโพเมืองไซภูทองเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้บ่าวกินซอยจุพี่น้องผู้บ่าวกินซอยจุ
พร้อมด้วยทีมงานคณะในโต๊ะของเพิ่นเองว่าซั่น บ่ทราบว่าเพิ่นยังอยู่บ่เนาะกันหน่อย
ระดับเชฟนะคะถาม
ทานเทียหน้าแล้วก็พร้อมด้วย อาเจปองกสิแมนศรีภรรยาหรือว่าครอบครัวของเพิ่นเองเนาะ บ่ทราบว่าเพิ่นอยู่โต๊ะใดเนาะ
แซ่บบ่
ก็ขออนุญาตเด้อเนาะเรียนเชิญเป็นเกียรติกับหอบและบ้องหอบนี่
สุดยอด โอ้ อันนี้ก็ได้
แซ่บพี่น้อง
แน่ บ่ได้กินซ้ำ
มันอยากน้ำ
<laughs> อยากนำก็บ่บอก
อันหวังว่าเพิ่นคงสิยังอยู่เนาะอีพอโตเนาะทางทีมงาน เสียหน้าเพิ่นเนาะ
เอาไหม
แล้วก็เจ
เอาไหม
สมปอง จากบ้านทาโพ เพิ่นยังบ่ทันลบเราเต้ากลับกับขออนุญาตเด้อเนาะเรียนเชิญเป็นเกียรตินำหน้าประธาน
กว่าไอ้แน่ตำบักหุ่งนั่น
บรรดาทานบรรดาแขกข้อมูลสื่อกับหอบและวงหอบนี่เจ้า สบายดีเด้อทางเวียนาเด้อ พ่อกันย่ำไหนกันยั่งล้อ แล้วก็ยั่งนมยั่งแหนมยั่งเหลื่อมยั่งใสคือเราเนาะเสียหน้าเนาะขอบใจไอ้
ลาบบ่ ได้แหละได้แหละได้แหละขอบใจหลายๆ
ส่งมาลำด้วยลำด้วยคำพูดพอดีเดือนสามออกไม่สามคำ
ของไผ่อันนี้นะ
บ่ได้ไปคำไปคูดคูดขวนเข่าไงอยู่ทั้งบ้านตาโพแต่มาคูดทั้งฟังพี่ว่าสันกับบ่เป็นอย่างเนาะเจสมปองเนาะ
อ้าว
ก็ขอให้คำไปคูดขึ้นกันว่าสันซะ มา
โอ้ย คำเอ้ยสารวันมาแล้วสารวันมาใหม่ สายใจเอ่ย ละมองภาพผมดอกมือนี้สิสวนเจ้าแง่หมดแดงก่อนนา คำเอ้ยยังบ่ลืมเด้อน้องทั้งหมดแดง บ้านเคยแง่
เสียงมดเอา
สี แพ้เอ้ย สาวงาม
แต่เพื่อนสะดอกไอ้แสดงว่าบ่ได้ถือสิมาเอาทั้งหน้าได้นี่เบิ่งคักเลย
ปาดอะไรห้าเหรียญจ้าเงินดอน
โอ้ยคนนั้นบ่ แสดงว่ามื้อนี้เมียปล่อยโอ้ยเนาะกลับเพื่อนผัดไม่ข้านลัด
เออทางนี้จะงามทางนี้จะงาม
คันใดเราพอแห้งแล้วคือเพลงเพื่อนห้องนะเนาะ เอาเพิ่นมาจังสี่เด้อทางทานห้องในบ้านเพิ่นมาขอผู้สาวทั้งเจ้าภาพว่าซั่นเออ
ใบเดียวนะแม่บ่ได้ครบบ่
เอาซีเลยไปอ่าโต
นักร้อง
คักปานยังบัดนี้อายมาสี่คนคักปานยังเด้อบัดนี้เด้อ
นักร้องหญิงได้ไหมคุณแม่ ไอ้บ้าง
เอาขออนุญาตท่านอะไรอีพ่อเจ้าภาพเขาเด้อพอพอโตเด้อ
ถ่ายถ่ายให้เอ้ยแน่ถ่ายคลิปให้เอ้ยแน่
อันขอผู้สาวทั้งโรงงานเขาปุ้น สี่นั่งสาว เออหาก็บ่เอาเพิ่นว่าเอาแต่สี่ เออเพราะว่าท่าน อันทีมงานคณะบ้านผัวดำพอดี
ขาดใจ
เอาเยอะเพิ่มเยอะเพิ่ม
ภาพนะพี่น้อง
ธนาคารยังมีดอก
ตาลอยเลย
แต่พาเกิน
โอเคนะพี่น้องเด้อสาวซีจะได้จบคลิปสัมนี้สักก่อน
ขอเงินใน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องสลาเด้อ
นะ แม่มีแต่หาได้ถ้าเธอคือเดือน
กำลังแรงใจขอบพระคุณอะไร เอฟ ซี ทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง
ใด อาจไทยอย่าได้กังวล
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ขอ เป็นเมียไปเสียเขา